สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที ฟูจิครีมหอยทาก
ผมชื่อวรพงษ์บุญสิริชื่อเล่นชื่อเอครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบสอง ปีครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นนะครับมาพบกับวงล้อแจ้งเกิดของเราเลยครับหมุนเลยครับ โอ้ มาฟังกันรำคาญกระบอกกันเด้อเอ๋ครับ
ที่อายทักหาอยากให้เจ้าว่าอายคือทอเจ้าหลาย มันเป็นความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆคนนี้ ทักไปทั้งเฟซทั้งไลน์ก็ย้อนว่าอายอยากเว้าน้ำเจ้าคนดีแต่ก็ยังบ่มีท่าทีว่าเจ้าสิตอบกลับมา โอ้ ขึ้นแชทสีชมพู เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบื้องแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าอายว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อหูบ่ รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้าอีกหูอยู่ว่าบ่มีสี มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะหงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้า น้ำโอ้ยเพื่อให้เจ้าสบายใจ คันแชทสีชมพูเขาบ่สนใจ ก็หันมาเบื้องแชทสีฟ้า ก็ได้เด้อบ่แม่นว่าอายว่างแค่อยากสิเว้ากับเธอ ถ้าตอบแชทน้องอยู่เด้อหูบ่ รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่เสอไปทักเจ้าอีกหูอยู่ว่าบ่มีสี มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะหงุดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมา สิบ่ทักไปหา คันเจ้าบ่อยากเว้านำโอ้ยเพื่อให้เจ้าสบายใจ
อ้าวมาเลยครับเป็นยังไงเอ๋คอมเมนต์ได้เลยครับ
สำนงสำเนียงเขาก็ได้อะเนาะหนูเป็นคนจังหวัดอะไรคะลูก
เป็นคนพะเยาครับ
โอ้ คนพะเยา
คนเหนือต้องร้องเพลงอีสานนะ
เออคืออย่างนี้ค่ะลูกขาพี่เต้จะบอกว่าเพลงเนี้ยเอ๋จะหายใจถี่ไปนิดนึงนะลูกนะบางทีอย่างเช่นประโยคเนี้ยวรรคเนี้ยต้องการลมเดียวอะเอ๋ไปแบ่งไปแบ่งอะไรเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยพี่ว่าสำคัญนะในการเรื่องของลมหายใจอะไรเงี้ยค่ะลูกส่วนเสียงเขาก็โอ้มีพลังดีนะ
เสียงมีพลังมีแก้วเสียงชัดเสียงนะครับ
ชัดเสียงชัดถ้อยชัดคำ
เอเอเอต้องเก็บคำท้าย คือจริงๆแล้วเนี่ยลูกอย่างเช่นคำว่าเออ
รายละเอียดนะนะ
ว่าวน้ำอะไรเงี้ยลูกพอว่าวน้ำและเอจะรีบทิ้งไปเลยเออไปเลยลูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมันมีหางเสียงได้อีกอย่างเช่นว่าวน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนลูกแต่ที่หนูร้องมาในวันนี้หนูจะทิ้งแบบเนี้ยเยอะมากเลย
เอ๋จะร้องเพลงห้วนไปนิดนึงลูกเอ๋ต้องเพิ่มความหวานให้ให้ให้กับเพลงอีกสักนิดนึงนะลูกนะเพราะ
ใช่ เออ ง่ายๆ
เพิ่มเอื้อน
เพลงนี้มันเพลงที่แบบน่าสงสารน่ะเออรำคาญก็บอกกันนะคือมันต้องร้องให้น่าสงสารนะคะลูก
แต่ทำได้นะมันมีมันมีจุดดีมากกว่านี้เราอยากอยากต่อยอดให้นะครับเพราะว่าหนูมีของอยู่นะครับก็เลยบอกเออ
พลังดี
มันต้องชี้อ่ะมันต้องชี้ให้น้องได้เห็น
ใช่เพราะบางจุดเสียงที่มันเป็นเสียงหลบเขาก็ไม่ได้ใช้เสียงหลบเขาใช้เสียงจริง
เสียงเต็มเสียง
ใช่พลัง
เออ
จริงด้วย
เขาดีไงพี่หนูบอกว่าพลังดีอะไรเงี้
เออพลังก็ดี
พลังดี
ยเออเพียงแต่ว่ายังไม่ค่อยละเอียดอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยหวาน
ยังไม่แน่ไม่นอนนะครับ ว่าคุณเอ๋จะสามารถร้องถล่มดาวได้หรือไม่ ต้องรอดูคุณจ๊ะจ๋าก่อนว่าจะสื่อสารเพลงเธอรู้หรือเปล่าได้อินขนาดไหน ช่วงหน้ารู้แน่นอน
และนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว เปิดรับสมัครนักร้องเสียงดี ทุกเพศ ทุกวัย และทุกแนวเพลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง สตริง เพื่อชีวิตเพลงฮิต หรือเพลงดังในอดีตจัดมาเลย ส่งประวัติโดยย่อเพื่อแนะนำตัวและคลิปร้องเพลงมาทาง Facebook Masterkey ที วี สาม ติดตามรายละเอียดทาง Facebook หรือโทร ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ใครถนัดแนวไหน มาเลย จุกกู้